นี่อันนี้คือตรงนี้นะบอกระยะแค่ประมาณนี้หมุนกล้องดูนะประมาณนี้ อันนี้คือตัวที่หนึ่งดู นู่นตัวที่หนึ่งนะครับ ที่ที่สองนะฮะที่ที่สอง
คำเตือน คลิปนี้ทำวันที่ 7 ทำให้สำหรับ FC ที่คอยซัพพอร์ตกัน แล้วเจอกันในคลิป
สวัสดีครับผมบอลนาโนนะครับตอนนี้ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ช่องบอลนาโนก่อนนะครับคลิปนี้จะมาแจกเสื้อสำหรับ FC นะครับเดี๋ยวสุ่มแจกในเม้นต์น่ะ ในเม้นต์ที่เม้นต์มานะ3คนแต่อันเนี้ยเอามาแจกก่อน4ตัวนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูเลยว่าวันเนี้ยผมจะไปแอบที่ไหนบ้างตอนนี้คือเริ่มจะมืดแล้วเดี๋ยวเราจะรีบถ่ายกันนะครับแล้วก็ไม่อาจจะเลี้ยวมากเลยอ่ะนี่ตัวที่หนึ่งเลยมาดู ตามมา ดูครับตัวที่หนึ่งเลยครับแยก เดี๋ยวบางคนไม่หาว่ากูแอบไม่จริงนะดูตัวที่หนึ่ง ดูนี่ อันนี้คือตรงนี้นะบอกระยะแค่ประมาณนี้หมุนกล้องดูนะประมาณนี้ อันนี้คือตัวที่หนึ่งดู นู่นตัวที่หนึ่งนะครับริมนู้นนะใครที่มาก็รีบๆมาเอาเดี๋ยวผมไปก่อนนี่ตัวที่หนึ่งเหลืออีก3ตัวเดี๋ยวไปดูว่าเราจะซ่อนที่ไหน Let's go ที่ที่สองนะฮะที่ที่สอง ครับจุดที่3นะครับอยู่ข้างๆกับตรงเมื่อกี้นะก็จะอาจจะน่ากลัวหน่อยถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วมาตอนคืนก็อาจจะหลอนนะเอาง่ายๆเดี๋ยวกูวางไว้นี่เลย ตรงหน้าเขาเรียกไงคือที่แบบว่าเขามาใส่กั่วคือกระดูกอะแล้วมึงหลอนกันแน่คนที่มาเอาอะมีคนมาด้วยนะ เดี๋ยวต้องเอาไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนลุงแม่งเอาจบเลยไม่ได้ขายไม่ได้ทำคลิปเลยเอา ลุงมองหันมอง อ่ะก็เดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวเรารีบไปใส่แล้วเดี๋ยวเราวางไว้นะครับนี่ตัวที่3ลุงมองวางเลยเดี๋ยวโชว์ วางไว้ที่ โอ้หลอนเนี่ยผมบอกเลยใครที่มาเอานะตอนคือมึงเดี๋ยวกูตัดลงเลย วางไปเลยถ้าหายก็คือแสดงว่าลุงหยิบไปอ่ะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย รีบๆไปครับ ครับตัวที่4นะครับคือตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรานะครับจะวางไว้ที่วัดเลยก็คือเวลาคนมาหาเนี่ยมันจะได้หากันง่ายๆนะครับก็มีรถผ่านไปผ่านมาก็ไม่รู้ว่าเขาจะจอดหยิบหรือเปล่านะครับนี่เลยผมบอกเลย วางไว้ที่น่ากลัวจัดนะฮะใครที่เห็นผมตัดคลิปลงตอนนี้มันก็อาจจะลงประมาณสัก3 ถึง 4 ทุ่มขึ้นไปอ่ะเพราะว่าผมลงก็ประมาณ2 ทุ่มแล้วแต่ไม่รู้ว่าน้องๆคนไหนที่จะมาหาเจอก่อนนะผมบอกเลยโคตรน่ากลัว อ่ะก็ ทั้งหมด4ที่นะครับรีบๆตามมานะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องบอลนาโนด้วยและ ใครที่ได้ไปก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยแล้วนะครับเจอกันครับทุกคน let's go.
อีกตัวหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวหาว่าแม่งไม่เท่แม่งไม่เฟี้ยวตัวที่5นี่ น้องๆพี่การที่พี่แจกอย่างเงี้ยน้องต้องกดติดตามให้พี่ด้วยแล้วกันโอเคป่ะเดี๋ยวพี่ก็จะวางไว้นี่ เมื่อกี้วางไว้ที่วัดหลายจุดหน่อยอันนี้ก็นี่เลย โค้งเลยดู ใกล้ๆเลย อ่ะมุมนี้เลยนะก็วิ่งให้ดูเมื่อกี้วิ่งให้ดูเฉยว่า จุดไหนโอเคป่ะจุดนี้คือแบบใกล้ๆเลยเดี๋ยววางไว้แบบจุดใกล้ๆเวลาคนมาหามาก็ไปหาดูเองว่าช่องไหนอยู่ช่องไหนนะครับโอเคป่ะ ก็เดี๋ยวกูจะวางไว้เลยก็มันมี FC มาแล้วล่ะแต่กูไม่รู้ว่าจะวางไว้ดีไหม ว่าจุดนี้ไม่น่าโดนมี FC มาดูก่อนไม่นั้นเดี๋ยวจะโกงคนดูนะครับอ่ะมึงดูก่อน อ่ะเราไปหาจุดใหม่ ไม่ได้วะวางไม่ได้มันเดี๋ยวมีคนหยิบไปก่อนเดี๋ยวไปกล่าวกูเมคไป อ่ะ ผมก็คงไม่ได้แอบและน้องๆเขาขี่ตามนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้สำหรับคนเม้นต์และคนแชร์แล้วกันใครที่มาก็คอมเมนต์ไว้แชร์แล้วคอมเมนต์คำว่าแชร์ไว้นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งอย่าลืมกดแชร์แล้วกดติดตามให้ช่องบอลนาโนนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่อ่านเม้นต์นะครับตัวที่5อันนี้คือตัวแถมแล้วกัน โอเคปะตัวที่5ว่าใครนะครับจะเป็นคนได้ไปก็ อย่าลืม เจอกันเลโก้ EP หน้าจะไปลั่นที่ไหนหรือจะไปแกล้งใครนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยโอเค เสื้อของแท้ไม่ใช่ของแท้หรอกของกู <laughs> ของบอลนาโนนั่นแหละเอาง่ายๆเจอกันครับ let's go